เฮ้ยสวัสดีกับท่านผู้ชมด้วยนะครับตอนนี้พวกเรากำลังอยู่ในรายการ อะไรครับช่วยแนะนำแทนหน่อย
นั่งชิวๆนะห้องศิลปะ <laughs> ดูไม่มีอะไรทำนอกจากนั่งชิว
พี่ยังไม่ได้บอกชื่อรายการเลยว่าอะไร Mr.A Capital Game คุณต้ามาร่วมวงป่ะ
ๆลืมชื่อมีเตอร์เกมไปแล้วเกมไปแล้ว
ถ้าวงอะว่าเป็นนะว่า
Mr.A Capital Game ทำไมแม่งชอบอ่านชื่อรายการกูผิดทุกทีเลยวะ ต้ามาแล้ว
มึงไม่สำคัญไงเขาก็เลยไม่จำมึง
เย้ กูถึงไม่ตั้งชื่อช่องกูเป็นชื่อรายการไงเอาชื่อที่กูตั้งเองดีกว่า
เฮ้ยหมายถึงชื่อช่องอะไรดีแล้วแต่
ช่องอะไรอ่ะ
ไม่มีคิ้วอ่ะ
เอาเป็นกระจกไปแล้วอ่ะ
มาคนละเรื่องเลยว่ะ
เบอร์อะไรอะหันหลังดิ
ฮะเบอร์อะไรวะ
เบอร์อะไร เบอร์เสื้อ
เบอร์อะไรวะ
อ่ะก้มหน่อย
12
อะไรวะ
12ใช่ปะ หาเสื้อ12ก็ทื่อเตอร์
ว้า ใช่เหรอเว้ยกูใส่มาไม่รู้เรื่องเนี่ยไม่ได้แฟนบอลนะ
หมูมี4ขาหมามี15ตัวหมามีกี่ขา
ไม่เล่นไม่เล่นไม่เอาเดี๋ยวกูตอบผิดเดี๋ยวแม่งหายทั้ง
ฮะ หมามีสี่ขา
เอ้า
YouTube
หมามี15ตัวมีกี่ขา
15 คูณ 4ว่าเท่าไหร่วะ
ถามกูทำไมอ่ะ
อ่ะหมามี60ขา แล้วหมูมีกี่ตัว
โอ้
ยังไม่ได้บอกหมู
ย
บอกแล้วหมูมี 4ขาหมามี15ตัว
เลย หมู หมูมีสี่ขาก็มีตัวเดียวดิ
ทุกตัวดิหมูมี4ขาแล้วไม่ได้
โอ้ช่องกูบินแน่ อ่ะเฮ้ยตามึงก็มาโผล่หน่อยดิ
ตาไม่พอหน่อยมึงก็หันกล้องไปหามันมันจะยากเย็นอะไรยกกล้องไปก็
เออมึงก็
เออ
ไม่ใช่เรื่องยากอ่ะ
ใช่ใช่
ควาย
เฮ้ยโห
กูโดนเด็กตกในรายการมึงกี่ทีแล้ว
แม่งพอแค่นี้แหละ ตาครับ
ครับผม
มองกล้องหน่อย มองกล้องหน่อย
เอามอง
แค่นี้เหรอ วันนี้คุณต้ากำลังทำอะไรอยู่ครับตอนนี้
ดูหนังอะ
หนังเรื่องอะไรครับ
ไม่บอก
ไม่บอกหมกด้วยจังเลยเอาละฮะเราจะกลับมาที่เดิมฮะ ชิบหายอัดโน้ตบุ๊กแม่งยากว่ะ
ก็มึงก็ยกไปยกมามึงก็ซื้อกล้องแค่นั้นแหละ
ยิ้มกล้องกูแต่บางทีแม่ง
<laughs> เออใช่กล้องสุดๆไปที
ตอนนี้ผมขออนุญาตท่านผู้ชมนิดนึงนะครับ โอเค
เกมล่าสุดที่คุณ cast เกมอะไรอ่ะ
รู้ๆกันเดี๋ยว
<laughs> แต่ปัจจุบันเนี่ย
มา
เจ้าของช่องอ่ะไม่มีเกมจะ cast แล้วอยากให้คนดูอ่ะบอกหน่อยว่าเนี่ยเขา
ไม่รู้จะแดกข้าว
cast เกมอะไร แต่ถ้าเป็นเกมที่ต้องซื้อเนี่ยก็ส่งตังค์มาให้ด้วย
ไม่ต้องห่วงครับเกมอะไรจะหมดจะเว้นเกมเสียตังค์ฮะถ้าเกิดเกมเสียตังค์ก็โหลดเถื่อนเอาให้ได้ครับเราเล่นฮะเดี๋ยวโดนตำรวจอีกที่ไหน
โดนแน่เลยมึง
เราเล่นเราไม่ได้คนเถื่อนเราสนับสนุนเกมแท้
ชีวิตประจำวันของคุณทำอะไรบ้างครับนอกจากเล่นเกม
นอกจากเล่นเกมนอน
เหงื่อดูเหงื่อตกไหมเหงื่อแบบโอ้โหอธิบายไม่ถูก
กิน ไม่รู้ว่าก็ทุกทีก็มาอยู่ห้องพักครูห้องนี้นะฮะตอนปิดเทอมแล้วเนี่ยแล้วเด็กเรียนแต่อีนี่เป็นอะไรเนี่ย
ผี
ไหนลองพูด
ผีจูออน
ลองพูดกับช่องเขาหน่อยดิลองพูดกับให้ท่านผู้ชมเขาแบบชื่นใจหน่อย
ว่าเบื่อ
อันนี้ นางฟ้าประจำช่องนะอ้าว
โผล่มาก็ตอนนี้แหละเดี๋ยวสักพักช่องกู
บิน
บินเพราะอะไรล่ะอย่า
เอ๊ะแต่ไอคลิปแรกอะ
เฮ้ยอย่าพูดดิคลิปแรก
ถ้าเราไม่พูดอะไรเขาอย่างมันก็ไม่มีอะไร
ไฟล์เสียไปสองไฟล์ครับเพราะนางนี่คนเดียวเลย สองคลิปอะไรวะสองคลิปครับที่เสีย
มันไม่ได้ทำอะไรเลย
อย่า
อ๋อยังไม่ได้ทำอะไร
ไออันแรกอะมากลางเลยนะอันที่สองเริ่มพูดเรื่องนู้นเรื่องนี้เริ่มแล้วว่ากูต้องปิดแล้วถ่ายไหม
ก็คลิปนี้ก็ประมาณ3 นาทีกว่านะครับแล้วก็ เอาไงดีวะลงทะเบียนยังไม่ได้ลงทะเบียนของโปรแกรมอัดอันนี้นะฮะจะอัดได้ประมาณแค่10 นาทีนะฮะแล้วก็ โปรแกรมอัดอะไรวะ
แก
โปรแกรมไอ้ที่มันเดี๋ยวมันจะมีเดี๋
อัด หน้าจอไงอัดหน้าจอ
ยวมันจะมีขึ้นอยู่ข้างบนนี่นะฮะเนี่ยอะไรวะแถวตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวคอยไปติดตามดูกันอีกทีก็แล้วกันนะครับทำไมฟันมันเหมือนมันมีฟันมันติดแถวนี้ว่าเวลาพูดอะ
คิดมาก
ตามาดีตอนนี้ทีมงานเราก็ยังไม่มีมากมายเท่าไหร่มีคุณต้าอยู่ตรงนู้นแล้วก็
เดี๋ยวเขามาอยู่ตะ
เขาไม่เกี่ยวเขามาเสือก
ผมไม่เกี่ยวกับเขา
อันนี้
อันนี้มัน
น้องนางฟ้าประจำช่อง
เดี๋ยวมันก็โผล่ เดี๋ยวมันจะโผล่มาเป็นบางครั้งนะฮะแล้วแบบมันจะโผล่
โผล่มาใช่เพราะตอนมันแก้ศูนย์อะ
นั่นแหละฮะ
มันจะโผล่มา
เฉพาะห้องนี้นะที่โผล่มาแต่คุณต้าเนี่ย ถ้าเกิดจะมีพวกงานวัดงานโรงเรียนหรือไปเที่ยวไหนก็จะมีคุณต้าติดมาด้วยนะฮะ
ไอ้คนเสกเขาไม่งาน
ฮะ
ตายแน่
แล้วถ้าเกิดมีเรื่องเกมถ้าเกิดแคสเกมก็บางทีอาจจะมีคุณแม็กหรือคุณปิ๊งเข้ามาเล่นด้วยก็ได้นะฮะ
ผมอยากเล่นเกมมังกรเพื่อเขา
ไอโอฮามายุตะเนี่ยไม่รู้ว่าจะมาโผล่ด้วยหรือเปล่า
ก็เมื่อคืนก็โผล่มึงไม่แคร์กันเอง
ไม่ได้อัดลืม
ก็คือก็เล่นกันอยู่ ก็คือลงถ้ำนี่ได้เพชรตั้ง44เม็ดอะ
เขาบอกเพชรอะไรวะ
ฮะ
เขาบอกเพชรอะไรวะ
เพชรอะไรเอาเพชรไหมคะ
เพชรกันยาอะไรมึงเล่า อย่าผวนนะเพชรกันยาจะมันเหยียดอะไรไอ้ตาเนี่ยอย่าผวนนะครับ
เอาคุณพูดไปเสียงไม่เข้าแล้วจะผมพูดอ่ะ
อ๋อ อ๋อกูรู้แล้ว
เออว่ะ อย่า กรุณาถ้าเกิดช่องนี้พูดอะไรผิดไปก็ขออภัยท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมกันด้วยนะฮะแล้วก็
เพชรกันหยาด ถามดิ
แม่งจีบกันแล้ว แม่ง
อะไรใครจีบกันอยู่ไปของคุณไปดิ
สงสาร
กูจะจีบยังไงมึงกูเด็กม.5 นี่เด็กมอะไรวะ
มันจะขึ้นมา4 ปีนี้
นี่น่ารักเลย
หนักกว่าเก่า จะพูดอะไรดีวะ
ไม่รู้อ่ะไม่โดนกูก็โอเค
แม่ถ้าก็พนมมือขอว่าอย่าขอให้ช่องบินเนี่ยมันจะหาไหมวะ ไม่ทำไมแกล้งกูหนักหน่อย
ลองดี ได้แล้วหิวข้าว
โอเคครับวันนี้เราก็มาเปิดหน้าเล่นกันเฉยๆนะครับก็ว่า
เขาอยากเปิดหน้านานแล้ว
ถึงยังไม่ดังก็เปิดไปก่อนแล้วพอดังแล้วเดี๋ยวค่อยมาลบคลิปนี้
โคตรเร็วอ่ะ
เออมันลบไม่พอดีไอ้บ้า
โคตรเร็วอ่ะ
ก็ เดี๋ยวลบเลยคลิปไปเที่ยวเขาคลิปนึงที่มันมีผมออกเดี๋ยวผมไปลบแล้วคลิปนี้ที่มีผมออกมาพูดเนี่ยเดี๋ยวลบอีกทีนึง เราดังก่อนแล้วค่อยลบ
เจอกันอีกทีงานเกม อาจจะไปหรืออาจจะไม่ไป ผมไม่ไปแน่นอนว่าเป็นนัก cast เกมจองจออยู่บ้านแต่ไอเนี่ยไปป่ะงาน cast เกม
ยังไม่รู้ว่าถ้าเกิดมีรถก็ไป เขาเชิญก็ไป
มีคนมารับไปก็ไปแล้วถ้านี่ถ้าอะไรมารับไปก็อาจจะไป
แล้วก็เรียน โอเคครับเดี๋ยวไปสองคนถ้าเกิดงานวันไหนวะ
ก็เริ่มเดือนนี้มันจัดไปแล้วรอดูปีหน้าแต่ Caster Day ไม่แน่ Caster Day เขามาตามอาทิตย์
อยากไปเอ็นมินี่อ่ะที่พี่เจมก็ไป
หิวข้าว
ตอนนี้อะไรนะ
ยอมใจแน่นอน
มันคืออะไรนะ
นางฟ้าประจำช่อง
อ๋อตอนนี้นางฟ้าประจำช่องเริ่มหิวข้าวแล้วฮะ
นางฟ้าตกสวรรค์นะ
ก็ยังไม่ได้กินข้าวเช้ากันทั้งหมดตากินยัง
หิวข้าว
น่า
เจ้าของช่องบอกว่าจะเลี้ยงข้าวนะฮะ
ตังค์มีอยู่30เอามาคืนเขา
มีตังบาท
โอเคครับใครที่เข้ามารับชมตอนนี้ก็ขอให้มีความสุขกันเรื่อยๆครับขอบคุณครับที่เข้ามารับชม
ติดตามช่องโอฮามายูตะด้วยนะครับถึงจะไม่ค่อย cast เกมไม่ค่อย cast อะไรไม่ลงอะไรเลยแต่ก็ติดตามไปก่อนก็ได้
แม่งฝากช่องกูอีกแล้วแม่งไม่จ่ายค่าจากไม่แบบ
ไม่จ่ายค่าโฆษณานะครับแล้วก็ฝากช่องคุณ
mr.a Capital Game ครับ
นี่ด้วย ไอแอล
IL ครับรู้จักในนามเขา L ครับ
ในอนาคตอาจ
แล้วก็
ก็ถ้าเกิดไปรู้จักของ
จะ
Mr. K แม่งมันเรียกกู IA อย่างเดียวเลย
ไม่อยากฝากอะไรมากแต่ขอนิดนึงเผื่อเราจะได้กิจบัตรเพิ่มฝากโรงเรียนท่าโกพิทยาคมด้วยนะครับ
ก็ใครที่ ถ้าเกิดเป็นน้องๆที่เพิ่งจบจากป
ไปที่
.6 สามารถมาเรียนต่อที่โรงเรียนท่าตะโกพิทยาคมได้นะ
อยู่นครสวรรค์ท่าตะโก
สมัครวันไหน
เขต 42ครับ
ครับ ใช่
ไม่
มาต่อแล้วจะมาอยู่ชุมนุมพวกเรา
สมัครวันไหนอะ
กูจะโรงเรียนเขาจะไม่บอกของบิงชแนลกูหรอ
ก็ได้ ไม่มีสิก็เยี่ยช่วยโฆษณาให้เขาด้วย
อ๋อไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไรโอเคครับใครที่ สนใจที่อยากเรียนโรงเรียนดีๆอย่างนี้ก็โรงเรียนท่าตะโกพิทยาคมนะ
ครูใจดีดี จริง
โดยเฉพาะอุปการะ
จังหวัดนครสวรรค์อำเภอท่าตะโกตำบลอะไรวะ หนองคาวะ
ตำบลดอนฟ้า
ดอนคา
ตำบลคาเขต42ฮะ
แล้วมาเจอกันนะ
ก็
กับนัก caster ทั้งสองคน
บายบาย
มีใครก็ไม่รู้
เฮ้ยนางฟ้าประจำช่องคืออะไร
นางฟ้าประจำช่องอย่างเราก็จะมาเจอกัน
โอ้ยโอ้ย
นางฟ้าประจำช่อง
หัก ครู
ผู้กันดัก
โอ้ครูไม่อยู่
พัง
นี่ครับเดี๋ยวเราจะเผยหน้าคุณต้าแบบครับเนี่ยเอาโทรศัพท์ปิดหน้าเลยนะคุณจะหันกล้อง
ตานี่สำคัญเลยครับเป็นนัก caster ที่ไม่เผยตัวในโรงเรียนเพราะว่าถ้าคุณมาคุณต้องมาตามหาคุณตาให้เจอนะ
มันอ่อนแอ
ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมแล้วก็ อยากจะทิ้งท้ายอะไรให้ท่านผู้ชมไหม
ไม่ทิ้งก็ทิ้งไปเยอะแล้ว
อ๋อครับ
ทิ้งไปทุกอย่างเลย
ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมบาย
ใจเยอะนะละ